คาถาเงินล้าน หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สเพยยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธสะมานีมามะ พุทธสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา รือรือ เป็นการอัญเชิญบารมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และเหล่าเทวดา ให้ประทานโชคลาภ โดยเฉพาะการเงิน และความสำเร็จในชีวิต วิธีสวด นิยมสวดเก้าหรือหนึ่งร้อยแปดจบ พร้อมตั้งจิตให้สงบ และอธิษฐานในสิ่งที่ปรารถนา คาถามหาลาภ หลวงพ่อรวย ปาสาธิโก นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุทธิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พระพุทธิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปจิตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม ขออาราธนาคุณแห่งพระพุทธเจ้า ผู้ทรงชัย ให้บังเกิดลาภผลและความสำเร็จทุกประการ วิธีสวด สวดก่อนออกจากบ้าน หรือก่อนทำงานประจำวัน คาถาเรียกทรัพย์ พระสีวลี นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ สิทธัง นชาลีติ ประสิทธิลาภา ปสันตะจิตตา สัทธา โหนติ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาลักโภชนะ วิกาละโภชนา อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ สีวลีจะมหาเถโร สัพพลาโภ นิรันตรัง ตะมหัง สังฆัง ศิรสา นะมามิ สรรเสริญพระสีวลีเถระ ผู้เป็นเอตทัคคะ ด้านโชคลาภ ขอให้ทรัพย์สินเงินทองไหลมาไม่ขาด วิธีสวด สวดก่อนเริ่มงาน หรือก่อนเดินทางไกล เพื่อเสริมโชค คาถาสิทธิพุทธัง หลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สิทธิพุทธัง กิจจังมะมะ ผู้คนไหลมา ณชาลีติ สิทธิธัมมัง จิตจังมะมะ เข้าของไหลมา ณชาลีติ สิทธิสังฆัง จิตจังมะมะ เงินทองไหลมา ณชาลีติ สีวลีมหาลาภัง ภวันตุเม อาราธนาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ให้ประทานโชคลาภ เงินทองหลั่งไหลเข้ามา วิธีสวด สวดเช้าเย็น หรือก่อนเปิดร้านค้า คาถามหาลาภ หลวงพ่อปาน วัดบางนมโค บทสวด นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธสะมานีมามะ พุทธสะสวาโหม เรียกบารมีพระพุทธเจ้า มาช่วยเสริมโชคลาภและความเจริญ วิธีสวด สวด สามถึงเก้า จบทุกวัน เพื่อเปิดทางแห่งโชคและบุญ คาถาเรียกทรัพย์ พระแม่ลักษมี เทพีแห่งความมั่งคั่ง ตั้งนะโมสามจบ โอม ชัยยะสรี ลักษมีมาตา ธัญญะ ลักษมี ชัยยะ ชัยยะ มหาเทวี
โอมมหาลักษมี ชัยยะ ชัยยะ นะมหา
ขอน้อมบูชาองค์พระแม่ลักษมี เทวีผู้ประทานโชคลาภ ความเจริญ และความมั่งคั่ง วิธีสวด จุดธูปเก้าดอกบูชา ดอกบัว หรือดอกกุหลาบสีชมพู ตั้งจิตระลึกถึงพระแม่ คาถาโชคลาภพญานาค องค์พญาศรีสุทโธ บทสวด นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอม นะคะปาละ สุทโธ มณีประภา ลาภะ ภวันตุเม บูชาพญานาค ผู้เป็นเจ้าแห่งทรัพย์ในพื้นพิภพ ให้ลาภผล เงินทอง และความอุดมสมบูรณ์ วิธีสวด จุดธูปเก้าดอกบูชา ถวายน้ำสะอาดหรือไข่ต้ม แล้วตั้งจิตขอพรด้วยความเคารพ คาถาเรียกทอง แห่งหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน บทสวด นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ มะอะอุ อิติปิโส ภะคะวา นะชาลีติ มหาลาภัง ภวันตุเม อัญเชิญบารมีหลวงพ่อพัด ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาและพลังแห่งโชคลาภ วิธีสวด สวดก่อนรับเงิน หรือก่อนค้าขายทุกครั้ง เพื่อเปิดพลังทองเข้าชีวิต
คาถาเรียกทรัพย์
หลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่ บทสวด นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายานิวาสันติ อาราธนาพระรัตนตรัยให้ปกป้องคุ้มครองและนำโชคลาภ วิธีสวด สวดก่อนออกจากบ้าน หรือก่อนค้าขายเพื่อความเป็นสิริมงคล สาธุ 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 ของเงินทองมากองเต็มบ้าน โชคลาภบันดาลผลแด่ผู้ฟัง